สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด
สาวรีวิวอาหารอยากได้คลิปสวยขอร้านเพิ่มไฟย่างเนื้อสุดท้ายงานเข้าเต็มๆเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวเตือนอุทาหรณ์เมื่อเว็บไซต์ต่างประเทศรายงานว่าเกิดเหตุการณ์สุดช็อกในร้านอาหารแห่งหนึ่งในเมืองหนานจิงมณฑลเจียงซูประเทศจีนหลังเกิดเหตุไม่คาดฝันกับสาวนักรีวิวอาหารรายหนึ่งที่เธอนั้นโดนไฟไหม้จนกลายเป็นแผลตามตัวจำนวนมากทั้งที่ร่างกายและใบหน้าแต่กลับโดนทัวร์ลงยับรายงานระบุว่าสาวรายดังกล่าวนั้นได้ไปที่ร้านหม้อไฟแห่งหนึ่งโดยนั่งสั่งเมนูย่างเสียบไม้ห้อยลงมาซึ่งจะเสิร์ฟมาในรูปแบบพิเศษด้านล่างมีจานยาวสำหรับจุดไฟซึ่งภายหลังจากที่พนักงานนำเมนูดังกล่าวมาเสิร์ฟเธอก็ได้ขอให้พนักงานเพิ่มความแรงของไฟเพื่อที่จะได้ถ่ายคลิปวิดีโอทำคอนเทนต์ออกมาสวยงามแต่ปรากฏว่าต่อมาพนักงานได้เทขวดแอลกอฮอล์เพิ่มลงไปในจานจุดไฟที่อยู่ใต้ไม้เสียบเนื้อย่างและเพียงเสี้ยววินาทีหลังจากนั้นไฟไม่เพียงลุกไหม้เนื้อย่างแต่ยังลุกโชนมาถึงตัวเธออย่างรวดเร็วเธอถูกไฟไหม้อย่างรุนแรงจนได้รับบาดแผลตามตัวจำนวนมากมีที่บริเวณมือหน้าท้องและใบหน้าจนเสียโฉมต้องเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลโดยด่วนซึ่งภายหลังเกิดเหตุเธอได้เรียกร้องค่ารักษาพยาบาลและชดเชยจากทางร้านอาหารเป็นจำนวนเงิน หกแสน หยวนหรือราวสามล้านบาททว่าทั้งสองฝ่ายยังไม่สามารถเจรจาตกลงกันได้ภายหลังจากผ่านมาเดือนกว่าทางเธอก็ยังไม่ได้รับค่าชดเชยแต่อย่างใดทั้งนี้หลังจากเรื่องราวดังกล่าวถูกแชร์ออกไปก็ได้กลายเป็นประเด็นถกเถียงและวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักชาวเน็ตเข้าไปแสดงความคิดเห็นว่าเรื่องนี้มีความผิดด้วยกันทั้งสองฝ่ายโดยชี้ว่าต้นเหตุมาจากความต้องการของทางหญิงสาวเองที่อยากได้คอนเทนต์สวยงามจนไม่ตระหนักถึงอันตรายแต่ในส่วนของทางร้านอาหารก็ประมาทและขาดมาตรการด้านความปลอดภัยเช่นเดียวกันที่นำขวดแอลกอฮอล์มาเทในลักษณะเช่นนั้น
ท่านผู้ชมล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ
ขอขอบคุณข้อมูลจาก thainewsonline
ขอบคุณครับ